มาเร็ว โอเคครับ
ไม่เห็นหน้าเลย
นี่ นี่อยู่นี่อย่าบังเนาะ เอานี่
พี่นี่
โอเค เอามาเลยครับ สวัสดีครับกดกดอะไรครับ
สวัสดีครับ ขุดน้องนี่
ผมจะร้องเพลง
วอนหลวงพ่อเลย
ครับหนึ่งสองสามดังๆ
ขอบใจโซโซ มาวัดตะโกแผ่บุญบ้านดา
ไว้ เอาไว้เอาไว้ เอาเร็วๆดีๆเร็วรถจะมาเร็ว
ขอบใจโซโซ
โซโซมาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย
ขอบใจโซโซมาวัดตะโกกับหลวงพ่อรวยการเงินมันติดชีวิตมันป่วยตัวช่วยไม่มีเลยพอ
ดีๆ
รู้เหมือนคนจนความ ขัดกระดิ่งใจ ห้องง่ายพอ นักวันยิ่งจนแน่นอน ขอพอหลวงพ่อช่วยที อำเภอภาชีอยุธยามุ่งมาด้วยใจ อาจารย์เก่งหลวงพ่อองค์ใหม่ สานต่องานเต็มที่พอแล้วด้วย
อยู่ก็ร่มเย็น ยืนดีๆ
คนละท่อนน่ะ
อยู่ก็ร่มเย็นเบิ่งก็งามตามหาเจดีย์
เป็นศูนย์รวมใจภาชี
เป็นบุญที่ลูกได้มาหา
ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อนิมนต์เรียนชนะจนขึ้นคอทรงเลศพระลานที่คอมือขวา
ปัดเป่าความจน
ปัดเป่าความจนมนต์พ่อช่วยดลให้คนเมตตา
ให้คนเมตตาให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ
ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อ รวย
ฝากใจโซโซ
ให้วัดตะโกแวบุญบ้านนา
สิ่งที่เคยติด
สิ่งที่เคยติด แค่ฮิตเคยพา
ทุกฟันวอนพอให้ช่
ถูกควันวานพอให้ช่ว
วย
ย
บาปที่ใครทำ
เจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวย
ฐานะที่ยังหลงป่วย
บ๊ายบาย
พ่อรวยโปรดช่วยนำทาง
ปิ๊บ